สมมติเราอยากไปเราอยากไปเขานั้นอ่ะมันมีคนอยู่ตรงนู้นแล้วเราแบบจะชาร์จจะชาร์จอารมณ์เหมือนจะชาร์จเขาประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เราอยากจะ
Marked a location.
ชาร์จเขาปั๊บเราจะพุ่งวับ โอ้ my god ทุกคนมองดูด้านหลังผมครับทุกคนจะมองเห็นเกาะลอยฟ้าอยู่จำนวนสามเกาะครับแล้วก็ธีมด้านหลังเนี่ยออกแนวทะเลทรายครับแน่นอนครับตอนนี้ตัวเกม พับจี Mobile มีอีเวนต์ใหม่แล้วครับเป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับธีมอาลาดินนั่นเองนะครับหรือว่าเมืองลอยฟ้าของอาลาดินนะยักษ์จินนี่เนี่ยตัวม่วงๆอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งจุดเด่นของอีเวนต์นี้นะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างที่เด่นๆเลยนะครับนั่นก็คือหนึ่งครับเกาะลอยฟ้าครับตรงนี้ทุกคนเห็นเป็นสีฟ้าเนี่ยคือประตูมิตินะครับเราสามารถวาร์ปไปเกาะลอยฟ้าได้สองครับภายในเกาะลอยฟ้าจะมีอยู่สองแบบให้เราเล่นครับคือแบบกลางวันแล้วก็แบบกลางคืนสามครับคือการใช้ประตูมิติครับซึ่งเราสามารถวาร์ปจากที่นึงไปที่นึงได้แบบที่เห็นในภาพเลยสี่ครับก็จะเป็นการหาสมบัติที่อยู่ใน map ครับห้าครับจะมีการอัปเดตพาหนะใหม่มาคือขี่พรมได้นะแล้วก็หกครับจะมียักษ์จินนี่ให้กับเราเป็นระเบิดนะซึ่งเราสามารถปาใส่ศัตรูแล้วศัตรูจะเต้นแบบที่เห็นเลยภาพในเกมจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันในคลิปนี้ครับเฮ้ยขุมทรัพย์ขอเปิดหน่อยละกันได้อะไรวะอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวโขกว้าวปั๊บเราจะพุ่งวับ โอ้ my เนี่ยผมอยากรู้มากเลยไอ้ระเบิดทองคืออะไร เราปา ปึ๊บ จ้าโอ้เจโอ้จ้า เอาเลยครับดูถึงตรงนี้แล้วทุกคนคงน่าจะอยากดูกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กับผมก่อนนะครับผมแล้วเราไปรับชมกันได้ส่วนใครนะครับอยากจะเติมเกม พับจี Mobile ราคาถูกก็สามารถไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้อง Wizzard Gaming ถูกกว่าคุณเติมเองต้อง Wizzard Gaming มีทั้งเว็บเพจไลน์ add ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม พับจี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่ Wizzard Gaming เติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่ Wizzard Gaming
ยุคสมัยแห่งโจรสลัดได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว โอ้ครบรอบหกปี เออทุกคนตอนนี้ พับจี Mobile ครบรอบหกปีแล้วนะครับทุกคนตบมือให้เขาหน่อยครับทุกคน เย้ครบรอบหกปีแล้วนะครับตอนนี้อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเอาซะหน่อย โอ้ย ลำลำเลย ลำเดี๋ยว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 เดินได้ด้วยเดี๋ยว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 
Ach
เอ
Alo, vô sự kiện này bố mày chết xác này.
อ เอาว่ะหกปีตื่นเต้นสุดๆเปิดแมปมาแล้วพบกับความตะลึงตึงตัง เดี๋ยวนะเท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยมีหนึ่งละหนึ่งจุดที่เป็นอีเวนต์ สองจุด สามสี่ห้า หกเจ็ดอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดแล้วข้างล่างเราคืออะไรเนี่ย โอ้ my คืออะไรเรากำลังจะไปอีกโลกหนึ่งหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย โคตรแบบ โคตรแบบ โคตรเยอะชิบหายละไม่ใช่อะไรหรอก เยอะเกิน เล่นไงวะเนี่ย เดี๋ยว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  เอาก่อนเลยแล้วกันเอาก่อนเลยแล้วกัน ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครอะโอ้โหมันงงไปหมด เอ่อตรงนี้มีเสียงปืนขึ้น เหรียญอะไรอุ้ยระเบิดทองคำ มันทำอะไร เสียงเท้าอยู่ข้างล่าง เออ ระเบิดทองคำทำไม ทำอะไร วงแหวนดาวเสาร์เหรอหรือไงอุ้ยเล็งไม่ได้ เล็งไม่ได้ ติดคือไม่ดีเลยอ่ะโมนี้ไม่ดีเลยถอยก่อนถอยก่อน โอเคไปได้ไปเสียงปืนขึ้นครับไอ้กล่องนั้นหน้านี่มันล่อตาล่อใจผมมากเลยว่ะ ผมว่ากล่องนั้นมันล่อตาล่อใจผมอ่ะคือมันกำลังบอกว่าไปเปิดชั้นสี่ ฉันรอนายอยู่ ไปเปิดชั้นสี่อย่างเงี้ย แล้วผมจะรออะไรกันล่ะผม
อะจึกกึ๋ย
ไม่น่าห้าวเลยกูเฮ้ยเราเกิดได้หนึ่งนะอันนี้คือหนึ่งชีวิตละ อ๋อชี ชีวิตแรกนะครับมันจะไม่สามารถเลือกได้นะแต่ว่าตรงหัวใจเรานะครับยังมีอีกหนึ่งชีวิตนะเท่ากับเป็นสองละนะครับลายแทงขุมทรัพย์อุ้ยมีลายแทงขุมทรัพย์ด้วยครับทุกคนผมเปิดลายแทงขุมทรัพย์
ไปไงอ่ะ
ไหน ยังไง เฮ้ยบันบีให้เราไปค้นหาขุมทรัพย์สุดขอบโลกเอ่อ
พี่ทำอะไรพี่ยืนนิ่ง
ก่อนจะหาขุมทรัพย์อะหารถก่อนตอนนี้อันนี้คือผมมาตรงกลาง ที่เขาเขียนเลยนะ อ่ะ ถึงละ เฮ้ย เฮ้ยโอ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 ้ยเฮ้ยเจอนะเจอนะ เหมือนจะร้องติ้งติ้งเรียกเลยนะเนี่ยติ้งนะ เฮ้ยขุมทรัพย์ขอเปิดหน่อยละกันได้อะไรวะอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวโขกว้าว โอ้ เจ้ายักษ์ตัวม่วงบอกข้าเถิดถ้ามีอัญมณีหกลูกจะทำอะไรคนละเกมแล้วมีกุญแจผู้ควบคุมประตูด้วยใช้เพื่อสร้างประตูด้านหน้าและประตูจุดที่หมายปลายทางของคุณ ยังไงอ่ะ นี่คือ เราตั้งแล้วยังไงต่อ What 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 the เฮ้ยแล้วสมองทะลุมาดิ อุ้ย ใช่ เกมอะไรวะเนี่ยประตู teleport โอ้ my god แล้วนี่คือ
พี่อันนี้มันสุดสายแล้วหรือเปล่า
อุ้ยอะไรอะกากบาทขุดได้ด้วยไปกันใหญ่แล้วตอนนี้
มันต้องไปขึ้นก่อนหน้านั้นไม่ใช่เหรอ
ไปกัน
แล้วนี่อะไร
ไปกันใหญ่แล้วโอ้โหมีขุดซับอีก โอ้ my god ขออีกรอบหนึ่งได้ปะขออีกรอบหนึ่งได้ปะมันเล็งไปกันได้สมมติเราอยากไปเราอยากไปเขานั้นอะมันมีคนอยู่ตรงนู้นแล้วเราแบบจะชาร์จจะชาร์จอารมณ์เหมือนจะชาร์จเขา แต่ไม่ได้นะเหมือนจะไกลเกินนะอ๋อระยะมันมีระยะมันมีมันไม่ได้แบบสุดไกลขนาดนั้นอะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เราอยากจะ
Marked a location.
ชาร์จเขาปั๊บ เราจะพุ่งวับ โอ้ my god เฮ้ย มาไกลเหลือเกินช่างไกลอะไรขนาดนี้ โอ้ my god เอานะใครไม่โหลดไปโหลดซะนะมันคือเกมแฟนตาซีไปแล้วตอนนี้รู้สึกเหมือนเกมอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่ PUBG แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไม่มีความรู้สึกถึงเกม PUBG แต่อย่างใดเนี่ยผมอยากรู้มากเลยไอ้ระเบิดทองคืออะไร เราปา ปึ๊บ จ้าโอ้เจโอ้จ้า เจเออจ้า อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร กูเล่นอะไรอยู่ What the เอาเราหมดแล้วระเบิดทองผมต้องไปหาระเบิดทองเพิ่มแล้วเราไปหาเพิ่มกันอุ้ยนั่นมันประตูมิติเหรอใช่ป่ะ ผมไปละผมไปละผมต้องไปหาประตูมิติละไล่ละเอาเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ เก็บ อุ้ย อะไรอ่ะหอกเหรอ
อ่า
ปลาปลาหอกใส่ศัตรูเหรอหรือไง
พี่ต้อง
เออมึงโดนกู
ปาหอก หอกหาหอกหาหอก
หลบหลบในบ้านแบบหลบในบ้านแบบปาปาใส่เดี๋ยว <laughs> อะไรอะไร อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งดีป่ะอือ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 
ทำได้ด้วยเหรอ ทำได้ด้วยเหรอ โอ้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 หน้าถลาย
อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร ทำได้ยังไงอ่ะอีกรอบหนึ่งได้ป่ะ อือมันว่ะอันนี้มันเลยอือ ไป ไอ้เฉยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวตรงไหนตรงไหนครับยืนยืนเลยยืนเลยเอาแนวตรงเอาแนวตรงเอาแนวตรงมา
อันนี้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
มาตรงนะเอาตรงนะ
โอ้ยโอ้ยใครจะมากัดขาพี่ไปกัดขาผมทำไมเนี่ย
อันนี้คือชอบมากเลยว่ะไอ้ยังใครไม่เป็นคนคิดวะอันนี้คือ the best เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเรือมาเรือมา
ไหนไหนเอ้ยลูฟี่ลูฟี่
เรือมาเรือมา
โอ้ เราเราเราขึ้นได้ปะเรา
มาเร็ว
เอ้ยมันปุ้งอ่ะมันปุ้งอ่ะ
ขึ้นได้เนี่ยขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นไงอ่ะนี่เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยมีพรมด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปก่อนละ
เฮ้ยระบบขนส่งโดยพรม ไปแล้วเจ็ดเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
มีคนเหรอ
โอ้กระตุกกระตุกกระตุกอยู่ขวาอยู่ป้อมปืนขวาอยู่ป้อมปืนขวาอยู่ป้อมปืนขวา
ไหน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 อยู่ไหน ป้อมป้อมปืนขวาข้างล่างอะนะ
เอามันยิงตัวเองออกไปเหรอ
อ้าว เดี๋ยวมันยิงตัวเองออกได้ด้วยเหรอ
มันยิงตัวเองออกไปเหรอ ไหนไหนไหน
มัน ไหนอะเฮ้ยมันยิงได้มันยิงเอาแล้วอย่างงี้กูจะจะปล่อยได้ไงกูไปละ ไอ้
โอ้ไปด้วยเอ้ยได้ไปอยู่
เกมอะไร
อยู่ข้างๆน่ะ
ไอ้เกมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนมันเหมือนจะรู้ว่าเรามาปะมันเหมือนจะรู้ว่าเรามาปะแต่เราไม่กางร่มแล้วเราไม่กางร่มในวันนี้เอาไม่รู้ตัวไม่ อืมอืม ตีเรา เกมอะไร ไอ้เจ้ยกูเล่นอะไรอยู่ปกติเขาขี่รถขี่รถล่านะอันนี้คือ ยิงปืนล่านะอุ้ยมีอัมด้วยขอขอกระบอกเลยขอกระบอกเลยครับมีอะไรอีกเนี่ยมีอะไรอีกวะ เหมือนจะหมดแล้วปะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ พรมวิเศษ ยังไงอ่ะใช้ยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไปปะปูไปปะ
ไปด้วย
ปูไปปะ ปูไปปะเอ้ย
ไปด้วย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 
เอ้ย ปูไปปะปูเอ๋
โอ้ยยิงได้ด้วย
เอาอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บสลับคืออะไรอ่ะ เฮ้ย โห
เฮ้ย
เช็ดสลับลงต่ำลงสูงเหรอแบบอ๋อระดับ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 ชนชั้นแล้วระดับนี้เราบินโอ้โหโอ้โหยกล้อผมไอ้แก ไอ้แก เอาสุดมี skin ปะผมมี skin ปะขอซื้อเฮ้ยจะท่าขับโคตรเท่ ท่าขับแบบ superhero landing โอ้นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Marked a location.
ต้องลองละต้องลองละอันนี้คืออะไร อุ้ยมันคือวิหารเหรอไม่ใช่วิคูณ อะไรอ่ะพี่มีกุญแจพี่มีกุญแจพี่จะเสียบพี่จะเสียบ
ทำไมมันเปิดไม่ได้วะ กิน
นี่ไง พี่มีกุญแจ ปิง เฮ้ย นี่มัน
เฮ้ย
นี่มันอุ้ย
เฮ้ย
เอฟเฟกต์โห โอ้
อุ้ย
ว้าวว้าว
อุ้ย
ว้าว
เฮ้ย เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งอันนั้นอะไรอ่ะ
Marked a location.
ว้าวขอลองหน่อยได้ไหม กดแล้ว กดแล้วได้อะไรอ่ะ กดแล้วไงต่ออ่ะไม่มีอะไรนะ ผู้กดมันมีข้างบนให้กดปะ
ประตูสมบัติคลังด้านในมีกดไปแล้ว
อ้าวอ๋อต้องไปเหยียบเพื่อปลดล็อกอันนี้เหรอ เปิดอุ้ย โอ้ เดี๋ยวนะ
โอ้
อลังการโคตร
วะ
มีกอซ่าอีกอันนี้คือประตูปะ มันจะไปทะลุไหนเนี่ย
ไปแล้วนะ
โอ้ เดี๋ยว จากนั่นมานี่
อยู่ไหนเนี่ย จิ๊กซอว์เหรอ
โอ้ my god
ลงจิ๊กซอว์เลยลงจิ๊กซอว์เลย
โอ้โหโคตรไกล จากแบบ <laughs> เดี๋ยวนะอย่างนี้แปลว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นอยู่ดีๆแล้วมีคนลงบนหัวนี่เป็นได้หลายอย่างมากเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ
เออมันมันคือการเป็นอะไรได้หลายอย่างมากเลยอะอุบัติเหตุที่สามารถแบบเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ใช่อุบัติเหตุเฮ้ยถ้ากระตุกนี่คือต้องต้องเช็คแล้วนะผมว่าต้องเริ่มเช็คละ เฮ้ยมีคนมอง เฮ้ยไม่โดน เออเอาละกุญแจกุญแจกุญแจมิติกุญแจมิติทำยังไงนะ
พี่เปิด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 
กุญแจ เดี๋ยวมันมัน
เปิด เล็งเล็งเล็ง
มันเปิดไม่ได้มัน <laughs> ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ
พี่ดูผมพี่ดูผมพี่ดูผม
อ่ะ ผมพิเศษบอกข้าเถิด
เฮ้ยมันไปไม่ได้ไกลอ่ะ
ใครงามเลิศในปัตตภีไปแล้วผมไปแล้วผมขึ้นล่อนผมขึ้นล่อน เฮ้ยภูแล้วพี่จะเปิดประตูมิติภูวางระเบิดภูวางระเบิด เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ผมผมงานเต้นผมงานเต้น
อ่ะ อ่ะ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 
ผมงานเต้นผมงานเต้น
อ่ะมันมันเล็งมันเล็งยังโอ้ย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 
เออแล้ว โอ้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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันมามามันมามามันมามาฆ่ากูไอ้เหี้ยกูยิงมันมันมามายิงมันยิง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยมาไปมันฆ่ามามา มามาให้มันฆ่ากูเอง
เออ
ไอ้เหี้ยมาไปมัน
อะจึกกึ๋ย
กูจะเลิก ไม่มีประโยชน์นะ อันนี้ค่อนข้างไม่มีประโยชน์นะจากที่เห็นแล้วว่าครับจากเสียเปรียบได้เปรียบเฉยทีมศัตรู เอาใหม่เอาใหม่ลีลีลี อะไรวะน่ะคลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนใครอยากดูสตรีมสดไปดูได้ที่แฟนเพจ LFF Life for Fun นะครับในนั้นผมสตรีมแบบเปิดกล้องด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปสั้นนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ LFF TikTok ได้เลยนะครับผมในนั้นคลิปสั้นเพียบเลยส่วนใครนะครับชอบดูไฮไลท์เดือดๆเด็ดๆโดนๆแบบนี้ก็ติดตามได้ที่ YouTube LFF Life for Fun เช่นเดียวกันทั้งสามช่องทางมีคลิปคุณภาพแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ